สวัสดี FC ที่ติดตามเพจคนแต่งปืนอยู่นะ มา วันนี้กูจะพามึงเจาะลึก เจาะบลึก เจาะบลึกกลุ่มปืน 1911 US Army US Army อะไร อะไร ม้ากลางใช่ไหม ม้ากลางใช่ไหม ม้ากลางตัวไหน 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 ม้ากลางยุคแรกของบริษัทโค ยุค Transition โมเดล นะ กูจะเริ่มนะ กูจะเริ่มแล้วนะ ยุค Transition โมเดล นะ จดจำ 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 จดจำนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูจะเริ่มบอกจุดสำคัญสำคัญทีละอย่าง กูมีข้อมูลไว้ให้พวกมึงรอเซฟกันได้เลยนะ สำหรับคนรักปืน 1911 มึงมาตามกันตรงนี้เลย มึงมาติดตามกันตรงนี้เลยนะ กูขอหัวใจ กูขอหัวใจ กูขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กูหน่อยนะ กูจะได้มีกำลังใจ กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ให้พวกมึงได้รู้เกี่ยวกับปืนอีกเยอะ มากมายเลยในตระกูลแม่ง 1911 US Army เนี่ยศึกษาเท่าไหร่แม่งก็ไม่จบไม่สิ้นสุด กูกล้าพูดได้เลย เพียบ วันนี้กูจะพามึงมาดูในยุคของ Transition โมเดล นะ ในทางไอเครื่องหมายเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายผู้ตรวจการ มันเรียกว่าเครื่องหมายผู้ตรวจการ ก็คือคนที่ตรวจปืนมึงตอนเอาปืนมึงที่ส่งออกไปรบแล้วเอากลับมาหรือปืนมึงก่อนที่จะออกไปรบมันต้องมีการตรวจสอบ มันต้องมีการตรวจสอบปืนก่อนที่จะออกไปใช้ นั่นแหละ นั่นแหละ หน้าที่ของใครล่ะ หน้าที่ของกองทัพ หน้าที่ของกองทัพ แล้วผู้ที่กองทัพสหรัฐเนี่ยนะ มันก็จะมีผู้พันมีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพวกทหารทั่วไป มันก็จะมีกรมสรรพาวุธของมันนะ แล้วแต่ละยุคสมัยก็จะมีผู้บังคับบัญชา ที่ไม่เหมือนกัน ถูกไหม WTG ย่อมาจากอะไร WTG คือใคร WTG คือใคร กูให้พวกมึงคิดกันบ้าง WTG เนี่ยที่อยู่ในวงกลมเส้นคู่เนี่ยนะ มึงสังเกตให้ดีจะมีตัวอักษร W T G อยู่ในวงกลมเส้นคู่ ให้สังเกตเนี่ยเส้นคู่เนี่ยจะอยู่ในช่วงปลายยุคแรกในเลขปืน serial number 708000 ถึง 710000 คร่าวๆนะครับ หมายถึงประมาณ 2 อะไร 2,000 กระบอกหลังในหมื่นกระบอกที่ส่งไปตรวจสอบ ระบบปฏิบัติการทำงานต่างๆของปืน ซึ่งคนที่ตรวจสอบคือกัปตันวอเตอร์กอตัน กัปตันวอเตอร์ทีโกรตัน กัปตันวอเตอร์ทีโกรตัน มึงฟังไม่ผิดแล้วนั่นคือชื่อของผู้ตรวจการ นั่นเอง Mark P Mark P Mark P จุดนี้นะครับ ให้สังเกตดีๆจะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้ปืน 1911 นะ ม้ากลาง ม้ากลาง US Army กูจะบอกเฉพาะแค่ลักษณะสำคัญนะ มึงดูฟอนต์เลย มึงดูฟอนต์เลยนะ ฟอนต์ของรุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในสไตล์โค ในสไตล์โค โคไม่เหมือนใคร มึงดูลักษณะฟอนต์ มึงจำให้ดี มึงจำเอกลักษณ์ฟอนต์ของ US Army ให้ดี นะ โคเลขของโคเลขปืนจะเป็นลักษณะนี้ เลขปืนจะเป็นลักษณะนี้เท่านั้น เท่านั้น เท่านั้น ถ้าเลขปืนไม่ใช่ลักษณะฟอนต์นี้ ตีไปเลยรุ่นอื่น เลมิงตัน อะไรอีก ยูเนียนสวิตมีอะไรอีก ซิงเกอร์ มีอะไรอีก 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 กูให้พวกมึงไปคิดกันบ้างนะ อ่ะ ต่อไป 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 นี่ลักษณะฟอนต์ ลักษณะฟอนต์ ลักษณะฟอนต์ของโค ลักษณะฟอนต์ของโคนั่นเองนะ3 นาทีกว่าแล้ว กูต้องรีบจบ เดี๋ยวคลิปกูจะอัพไม่ได้ อ่ะ อันนี้นะ เฟรมล่างนะ ลักษณะฟอนต์เหมือนกัน M1911A1 US Army จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวกูจะเจาะลึกเรื่องผิวอีก มีผิวอุ้ยผิวปืนแม่งรุ่นนี้เยอะ เยอะมาก เยอะมาก กูบอกสนุกนะ ไอผิวปืนรุ่นนี้จะเป็นผิวปืนที่แม่งแตกต่างกัน มันจะมีผิวฟอสเฟตกับ Parkerized แล้วกูจะอธิบายเลยว่าไอฟอสเฟตเนี่ย painting เนี่ยกับ Parkerized Rising เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มึงติดตามกู มึงติดตามกู กูบอกได้เลย กูมีทีเด็ดแม่งให้พวกมึงจดจำเยอะ ให้พวกมึงจดจำเยอะมาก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 อันนี้ลักษณะบูชหน้านะยังคงเป็นเอกลักษณ์หนามเตยที่งดงามเหมือนเดิม Mark G ที่ใต้สไลด์ Mark G ที่ใต้สไลด์ มึงจดจำไว้เลยนะ กูไปไวนะ มา Mark H Mark H ที่หน้าศูนย์ disconnector นะ อ่ะ กับ Mark G กับ Mark G ให้ขยายให้ดูนะ Mark H ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่กูชี้เนี่ยนะเนี่ยไอ้เรียกมันเรียกว่า disconnector นะ ตรงเนี้ยคือ Mark H ตรงนี้คือ Mark G ทีนี้ อ่ะ มึงดู อ่ะ ไปต่อ main spring ยังคงเป็นลายเอกลักษณ์หนามเตยตัดสวยงามเช่นเคยนะ แล้วก็มีห่วงไว้สำหรับผูกแมกกาซีนไม่ให้หลุด ไม่ให้หลุด ไม่ให้ปืนหลุด ไม่ให้ปืนหลุดตอนออกรบนั่นเอง อันนี้บูชตาไก่ บูชตาไก่จะเป็นเกลียวแบบนี้ เจาะยึดอยู่กับโครงเฟรมนะ อ่ะ ลักษณะลำกล้อง ลำกล้องในยุคนั้นจะเป็นใยแก้ว จะเป็นใยแก้วหมด จะเป็นลำไย จะเป็นลำไยหมดเลย จะมี Mark G แม่งอยู่ที่ใต้ตูดนี่ตามนี้เลยนะ เอาลักษณะของโค้ง.45ลักษณะลำกล้อง มึงดู มึงดู มี Mark P ตรงจุด มีเส้น มีเส้นตะไบแม่งโคตรคมโคตรสวยเลยนะ กริบกริบกริบ เอกลักษณ์แม่งของคันค้างสไลด์แม่งเป็นเหมือนกันแม่งหนามเตยสวยกริบสวยกริบนะ นี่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 อุ้ยกริบจัดกระบอกนี้นะ กระบอกนี้นะ กูบอกได้เลย กูบอกได้เลย เป็นล้าน เป็นล้าน ฝากติดตามด้วย FC